แม่คะ เมื่อวานนี้เนี่ยแม่เป็นคนบอกเองใช่ไหมคะ ว่าเงินเดือนของน็อต ก็คือของแม่ เงินทุกบาททุกสตางค์ของน็อต ต้องเป็นของแม่ ถ้าอย่างนั้น ของทุกอย่างพวกนี้ มายคืนให้แม่แล้วกันนะคะ ทั้งกระเป๋าเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัว ที่เป็นของน็อตเนี่ยมายเก็บไว้ให้หมดแล้วนะคะ มายก็คืนให้แม่เลยแล้วกัน อาจจะได้ไม่ต้องเก็บเอาไว้อีก
นี่ มาย แกพูดแบบนี้ไม่ได้ยังไงฮะนี่แกประชดฉันหรือว่าคิดจะหาเรื่องฉันใช่ไหม
แม่คะ ก็เมื่อวานแม่พูดชัดเจนซะขนาดนั้นนี่คะ ว่าแม่เนี่ย ต้องเก็บเงินเดือนของน็อตไว้ที่ตัวแม่เองเท่านั้นทุกอย่างต้องอยู่กับแม่ มายก็เก็บให้ทุกอย่างแล้วนี่คะ น็อตเนี่ยจะมีเมียไปเพื่ออะไรอีกล่ะคะ ในเมื่อแม่เป็นคนบอกเองนี่คะว่าแม่สำคัญกว่าเมีย มายก็คืนทุกอย่างให้แม่จะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันอีก
ก็ของทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของลูกชายฉันแกไม่มีสิทธิ์จะมาทำอะไรตามอำเภอใจแบบนี้นี่แกกำลังทำลายครอบครัวตัวเองรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
มายรู้ค่ะแม่ มายกำลังตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าคำพูดของแม่ ถ้าอย่างนั้นมายจะเป็นคนเดินจากไปเองค่ะ มายจะไม่ทวงไม่ขอร้อง ไม่เอาสิทธิ์อะไรทั้งนั้นจากแม่อีก
นี่ แกคิดจะหย่ากับลูกชายฉันใช่ไหม
แม่เข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ดีค่ะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมายเองก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันมาถึงขั้นนี้หรอกนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ก็ชอบพูดหลายครั้งนี่คะ ว่าบ้านเนี่ยมันเป็นของฝั่งไม้ ก็จริงค่ะบ้านมันเป็นของฝั่งไม้จริงๆเพราะว่าพ่อแม่ไม้เนี่ยเขาซื้อให้เป็นสินสมรส
แล้วแล้วรถคันนั้นล่ะแกอย่าลืมนะว่ารถคันนั้นเนี่ยฉันก็เป็นคนช่วยผ่อนฉันไม่ได้มามือเปล่านะยะ
ค่ะแม่ ไม้รู้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ รถคันนั้นเนี่ยเดี๋ยวไม้จะขายให้แล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาแบ่งกันคนละครึ่ง แม่ค่ะ ไม้ไม่คิดโกงใครหรอกนะคะ หลังจากนี้เนี่ย เราก็แค่ต้องเคารพการตัดสินใจของกันและกันแบ่งทุกอย่างให้มันชัด ทั้งทรัพย์สิน แล้วก็ชีวิต
เด็กสมัยนี้มันปีนเกลียวจริงๆเลยเถียงคำไม่ตกฟาก
มายเองก็ต้องขอบคุณแม่เหมือนกันนะคะ ทำให้มายกับน็อตเนี่ยยังไม่ได้มีลูกกันสักที ก็ดีเหมือนกันค่ะ เรื่องมันก็เลยไม่ยุ่งยากมากมายจะจัดการเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยให้เร็วที่สุด จากนี้ไปแม่ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะคะเงินของน็อต จะไม่ตกมาถึงมือมายอีกแล้วล่ะค่ะ แม่พอใจแล้วใช่ไหมคะ
ฮัลโหลครับแม่
น็อตเมื่อกี้อะนะไมค์มันมาที่บ้านแล้วมันเอาของแกมาคืนทุกชิ้นเลยนะแล้วยังบอกอีกว่าจะหย่ากับแกนี่แกไปทำอะไรให้เมียแกโกรธขนาดนี้เนี่ยฮะ
แม่ครับ แม่ยังมีหน้ามาถามผมอีกเหรอครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะแม่ไม่ใช่ผม ตอนที่แม่โทรมาหาผมเนี่ย บอกว่าจะเอาเงินเดือนของผมทั้งหมดเอาไปเก็บไว้ที่แม่ มายเขาก็อยู่ข้างๆผมด้วย มายเขาได้ยินทุกคำพูดที่แม่พูดครับ มายเขาเงียบเขาไม่พูดอะไรเลย และหลังจากนั้นเนี่ย มายเขาก็ไปเก็บข้าวของของผมทันทีครับ
แล้วฉันผิดตรงไหนฮะก็แกสองคนน่ะเล่นใช้เงินเละเทะแบบนั้นน่ะลองเปิดดูในบัญชีสิเงินเก็บเนี่ยไม่มีกันสักบาทหนึ่งบ้านเนี่ยแม่ยายแกก็ให้รถก็มีหนี้สินอะไรเนี่ยแกก็ไม่มีสักบาท อยู่กันสองคนน่ะสบายจะตายทำไมถึงยังเก็บเงินไว้ได้กันอีกฮะ
แม่ครับ แม่เคยคิดบ้างไหมครับ ว่าเงินที่พวกเราใช้เนี่ย มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรา พวกเราทำงานอย่างหนักเหนื่อยแทบตาย เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือก แต่พอแม่เข้ามาเนี่ย แม่ก็มาบอกว่าพวกเราสองคนเนี่ย เป็นเด็กที่ไม่มีสมองใช้เงินไม่รู้จักคิด ไม่มีอนาคต
นี่ แกอย่าลืมนะน็อตว่าแม่เนี่ยมีชีวิตคู่มาก่อนแม่เนี่ยลำบากมากแม่ถึงรู้ไงว่าถ้าแกสองคนเนี่ยไม่เตรียมตัวไว้ก่อนเนี่ยถ้าลูกออกมาจะพาลำบากกันทั้งบ้านเลยนะ
แม่ครับ แม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่คนเดียวในโลกที่ผ่านชีวิตคู่มาหรือไงครับ แม่ลืมอะไรไปหรือเปล่า ผมก็มีชีวิตของผม ผมต้องรับผิดชอบครอบครัวของผมครับ ผมอยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง พอแม่เข้ามาเนี่ย แม่ก็มาสั่งนู่นสั่งนี่ทุกอย่าง เข้ามาควบคุมผม แทรกแซงทุกอย่าง คอยโทรตามผม หรือแม้กระทั่งเรื่องการมีลูก
แล้วถ้าฉันไม่พูดแล้วใครมันจะพูดฮะพ่อแกมันเคยมาสนใจมันเคยมายุ่งซะที่ไหนล่ะ แล้วฉันเป็นแม่นะน็อต แม่ก็ต้องคอยเตือนคอยคิดคอยวางแผนให้ลูกสิ แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันทำให้วันนี้เราสองคนต้องทะเลาะกันเหรอ
แม่ครับ ผมพูดกับแม่หลายครั้งแล้วนะครับ แม่ควรปล่อยให้ผมกับมายเนี่ย ได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองบ้าง พวกเราเนี่ยอาจจะผิดพลาดบ้าง บ้านรกบ้าง เงินไม่พอใช้บ้าง แต่นั่นคือการเรียนรู้ครับ แต่พอแม่เข้ามาจัดการทุกอย่างเนี่ย พวกเราก็ไม่โตกันจริงๆสักที
แล้วจะให้แม่ทำยังไงเล่าแม่เนี่ยมีชีวิตอยู่ก็เพื่อลูกอุทิศทั้งชีวิตก็เพื่อลูกเลยนะ แล้วถ้าแม่เนี่ยไม่มีคนให้คอยห่วงไม่มีคนให้คอยปกป้องแม่จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงล่ะแล้วพ่อแกก็เคยบอกแล้วนะว่าให้แม่เนี่ยอยู่เฉยๆแต่แม่ทำไม่ได้หรอกมันเบื่อมันว่างมันเหงาอ่ะ
แม่ครับผมขอบคุณครับผมรู้ครับว่าที่แม่ทำเนี่ยเพราะแม่รัก แต่วิธีของแม่เนี่ยมันคือการทำลายครับผมอ่ะไม่ได้อยากให้แม่เหงาเลยผมอยากให้แม่เนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง แม่ก็ปล่อยให้พวกเราเนี่ยได้ล้มบ้างครับได้เรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างได้ผิดพลาดบ้างเถอะครับ
แล้ว ถ้าแกผิดพลาดอ่ะจนลุกขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วแม่จะทำใจได้ยังไงล่ะ
แม่ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม่ก็ต้องเชื่อมั่นและก็เชื่อใจในลูกชายของแม่ครับเชื่อว่าผมเนี่ยจะลุกขึ้นได้ถ้าแม่ยังอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วแม่เป็นกำลังใจให้ผมไม่ใช่ผู้ควบคุม ผมก็จะได้มีชีวิตจะได้ไม่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาบังคับผม เราทุกคนเนี่ยก็จะได้อยู่บ้านหลังเดียวกันได้ครับ
แม่เข้าใจว่าการรักลูกเนี่ยคือการต้องคอยอยู่ตรงหน้า คอยปกป้องลูกแต่แม่ลืมไปว่าลูกเนี่ยก็โตพอแล้วที่จะต้องมีเกราะป้องกันเป็นของตัวเอง อืมแม่เข้าใจแล้วล่ะลูก
ผมขอบคุณนะครับที่แม่เข้าใจผม ผมจะพยายามครับพาไมค์กลับมาให้ได้ แต่ถ้าแม่เข้ามาแทรกแซงอีก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือแย่ลง
ได้ลูกแม่จะยอมถอย แม่เนี่ยจะกลับมาดูแลตัวเอง เดี๋ยวแม่เนี่ยจะไปสมัครเต้นกับพวกผู้สูงอายุออกกำลังกายดีไหมลูก แม่เนี่ยจะได้เปลี่ยนลมหายใจของแม่ไม่ต้องไปหมุนรอบตัวน็อตอีก
ดีแล้วล่ะครับแม่พวกผมเนี่ยจะได้ไม่กังวลผมจะได้สบายใจด้วยครับ แม่ครับ แม่คือบ้านของผมเสมอนะครับ ผมขอเวลากลับไปซ่อมบ้านอีกหลังนึงก่อนได้ไหมครับผมอยากให้มันเนี่ยกลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปเถอะลูกกลับไปง้อไม้ให้สำเร็จนะลูกนะแม่เชื่อว่าลูกทำได้
ครับแม่ ผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะลูกหรือสามีครับ ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าทางที่ผมเลือกเนี่ยมันดีที่สุดแล้วหรือยังครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ มาย ผมขอบคุณนะ ที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ผมรู้ ว่าผมทำผิดหลายอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องแม่ผมแต่ทั้งหมดเลย ที่ผมต้องปล่อยให้คุณ อยู่ตามลำพังมาตั้งนาน
น็อต คุณรู้ไหม ว่าสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่ใช่คำขอบคุณ ไม่ใช่คำขอโทษ แต่มันแค่ คือการกระทำ ที่คุณทำเหมือนว่าฉันเป็นภรรยาที่คอยยืนอยู่ข้างๆคุณจริงๆ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านเดียวกัน
ต่อไปเนี้ย ผมจะฟังคุณให้มากขึ้น ผมจะไม่เลือกข้างอีกแล้ว คุณคือครอบครัวของผม ผมจะไม่ปล่อยให้คุณเนี่ย ต้องมาอดทน ต้องมาอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังแบบนี้อีกแล้ว ในอนาคตของเรา เราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกตัวน้อยๆด้วยกัน
แล้วแม่คุณล่ะคะ
ไม่ ผมอาจจะเปลี่ยนแม่ไม่ได้ แต่ผมเลือกได้ คุณคือครอบครัวของผม จากนี้ไปเนี่ย เราจะเริ่มต้นกันใหม่ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
คนเราพอแก่ตัวลง ก็อยากจะมีลูกหลานคอยอยู่ใกล้ๆ แต่กลับลืมไปว่าการที่รักมากก็เหมือนกับไม่ได้รักเลย เขาโตแล้ว เขาควรที่จะต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง บางทีความรักที่มากไป อาจจะกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง